เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบปีนะครับสำหรับงาน Motor Show นะครับ ครั้งที่ 46 นะครับในงานเนี้ยครับก็อยากชวนเพื่อนๆนะครับ เข้ามาดูชมในงานที่ Motor Show นะครับ ของบูธเรา SCD Auto Seat นะครับ อยู่ตำแหน่งที่แปลกไปสักหน่อย เพราะว่าครั้งเนี้ยครับ เราได้อยู่ไปที่ฮ4ครับ ซึ่งการเดินทางไปยังไง เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบ็คแคนยอนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลานจอดรถนะครับ พอเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมครับปื๊ดเราก็จะอยู่ที่ Challenger 2 นะครับ หรือที่เรียกกันว่าฮ2ครับ แต่ตอนนี้บูธของเรานะครับ SCD Auto Seat อยู่ที่ฮ4นะครับ ต้องเดินตรงไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปนะครับ พอเราเดินมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีป้ายบอกทางอยู่ข้างบนหัวเลยนะครับ ว่าการเดินทางไปที่ฮ4นะครับ ไปยังไงครับ เดี๋ยวเราตัดภาพกันไปเลยครับเอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เดินมาสุดจากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นที่เราเดินมานะฮะเราก็เดินมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮ3แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินต่อไปนะครับ ตรงทางนี้นะฮะก็จะเป็นฮ4แล้วที่เรา SCD ก็คือตั้งบูธกันนะครับ ในปีนี้ ถ้าหลายยังจำทางกันไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น food court นะ Sky Kitchen นะครับนี่นะฮะเอาละครับ พอเราเดินตามทางเนี่ยนะครับ ข้ามตึกนะครับ เราก็จะเจอตรงนี้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ครับสำหรับแฟนๆ SCD Auto Seat ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ ใครอยากมาหาเราสามารถเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฮ4ของเรานะครับ เปิดเข้าชมฟรีนะครับสำหรับงาน Motor Show นี้นะฮะพอเดินมานะครับ ก็สังเกตนะฮะนี่ฮะอาคาร4นะครับฮ4ของเรานั่นเองก็คือเดินมาสุดทางปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางออกของอาคารจอดรถ 8 ชั้นนะครับ นี่นะฮะหรือถ้าเพื่อนๆนะครับ จอดรถฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถเดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ผมว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คงเคยมาจอดที่อาคารนี้กัน เดินเข้ามานะครับปุ๊บนี่ฮะต่อเข้ามาที่อาคาร4ได้เลยครับ ตรงนี้ครับใกล้ ๆ กันเลยนิดเดียวสำหรับทางเข้าทางจอดรถนะครับ แล้วเดินมาที่ฮ4นะครับ พอเราเดินมาครับนี่ฮะเราก็จะสังเกตนะครับว่านี่นะครับฮ4นะครับ นี่ฮะตั้งบูธกันแล้วกำลังตั้งบูธกันนะครับวันนี้
ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับชาว SCD ของเรานะครับ ถ้าเดินมาตามคลิปแล้วนะครับ แล้วยังรู้สึกว่ามาไม่ถูกหลงทางไงสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับนี่ครับบูธของเรา SCD Auto Seat สำหรับในงานนี้นะครับ ก็จะมีมาจะโชว์ทั้งคอมพิวเตอร์ ไฮเอทแต่งเต็มคัน และไฮไลท์นะครับ เป็นสีที่ไม่มีจากโรงงาน เป็นสีแต่งที่ร้านเราแต่งขึ้นมาเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ